ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapong Chanal นะครับผมวันนี้มีราคาทุเรียนมาเห็นแล้วขนลุกเลยทีเดียวนะครับราคาขยับอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นวันที่2แล้วนะครับที่ติดตามมีการขยับนะครับแต่ว่าขยับลงนะครับผมก็ฝากทุกท่านชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยกดแชร์นะครับ Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับแอดมินยุทธทำงานกันยาวๆไปเลยนะครับตลอดทุกฤดูกาลของผลไม้ตามติดชีวิตผลไม้ตามติดชีวิตตลาดค้าส่งผลไม้ทั่วประเทศครับมีโอกาสไปที่ไหนถ่ายที่นั่นลงให้กับพ่อพี่น้องได้รับชมกันนะครับทั่วถึงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ต้องบอกว่าช่วงนี้ ตลาดไม่ว่าจะเป็นตะวันออกนะครับ จันทบุรีระยองตราดคึกคักมากๆนะครับก็มีหลายพื้นที่เริ่มมีการ ขนถ่ายทุเรียนออกไปนะครับ วันนี้ทุเรียนราคาลง ก็ตามที่ผมจะแจ้งในวันนี้นะครับ หลายพื้นที่ หลายเจ้ารับซื้อกันในราคานี้นะครับ กระดุม AB 180ถึง190นะครับ เกรด C ก็มี130นะครับส่วน D ก็100บางเจ้าก็100ถึง120นะครับอันนี้คือกระดุมส่วนพวงมณีนะครับผม AB 180นะครับ C ก็130นะครับส่วน D ก็100ครับผม ส่วนชะนีวันนี้ AB 150ถึง160นะครับเกรด C ก็100ถึง110นะครับ ส่วน D เนี่ย90นะครับ ABC 140ครับชะนีวันนี้ครับ นกหยิบอีกนิดนึงนะครับ AB 160ครับ C 120ส่วน D เนี่ย100นะครับผม มูซันคิงวันนี้ก็ยังคงสูงอยู่นะครับ AB 330นะครับบางเจ้าก็320นะครับ ABC 300นะครับ C 170ครับส่วน D เนี่ย120นะครับมูซันคิง หมอนทองวันนี้นะครับ AB 210นะครับ เกรด C ก็150ส่วน D 100นะครับ ABC 200ครับผม หมอนทอง ก้านยาว ก้านยาว นะครับ AB 165ถึง170นะครับ ส่วน C 105 115ถึง130นะครับหลายเจ้าก็ราคาก็แตกต่างกันไปแต่ว่าไม่เพี้ยนตรงนี้นะครับ115ถึง130ส่วน D 95ถึง105บาทนะครับก้านยาว แล้วก็มาที่นวลทองจันทร์วันนี้ AB 220นะครับ C 150ถึง160ครับ D ก็100ถึง120นะครับนี่เห็นหลายเจ้าลงราคาประมาณนี้นะครับ หลายเจ้าหลายลง ส่วนหลงหลินวันนี้มีมาแถมให้นะครับ AB 250นะครับเกรด C 120ครับ โอฉีนะครับ AB 360นะครับ ABC 330นะครับเกรด C ก็100นะครับผมนี่คือราคาทุเรียนวันที่31เดือน3นะครับ2566นะครับวันสุดท้ายของเดือนมีนาแล้วผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ